ดูเพื่อนดูซ้ายดูขวานะครับหันซ้ายหันขวาเออ
วิโรจน์ อาชวรังสรรค์นะคะ หัวหน้าโครงการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อขยายและเสริมความมั่นคง ระบบส่งไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ต่อโครงการต่อท่านประธานในพิธีค่ะ
เรียน ท่านประธานในพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านนายอำเภอแก่งคอย ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานทุกท่าน โครงการแว่นแก้วเป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ที่กฟผ.จัดขึ้น จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กับผมในนามตัวแทนของกฟผ.ทำความดีมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านดุรงค์ฤทธิ์ สิริรัตนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวเปิดงานในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
เพื่อขยายและเสริมความมั่นคงระบบส่งไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ท่านนายอำเภอแก่งคอยครับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการแก้วเฉลิมพระเกียรติและทันตกรรมเคลื่อนที่ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมครับหนึ่งสองสามสองสาม
ค่ะทั้งสี่
ขยะอะไรนะครับรดน้ำต้นไม้หรือว่าถ้าเป็นคนเหนื่อยนะฮะเอาไปใช้ในโถโล่งๆนะ ก็ได้ ลดกลิ่นใช่ไหมลดกลิ่นด้วยนะครับย่อย
มันเป็น มีความปลอดภัยสร้างแรง
เข็มมันไปโดนกระปุกถ้าเดี๋ยวหนูให้หนูบ้วนน้ำนะคุณป้านะ ค่ะใช่คุณต้องหายผมนะคะ
นะครับพี่อันนี้ได้ข่าวจากไหนครับที่มาตัดแว่น ได้ข่าวจากไหนมาที่มีใครแจ้งไปครับ ครับในอำเภอเหรอครับ หรือทางอำเภอ
ตอนนี้เลย30ครับ30
ไอ้ความยาวเท่าไหร่ลุง
300ครับ
300นะครับเป็นไงวัดแล้วดีขึ้นไหมครับสายตา ครับ
ครับผม
มีการตอบคำถาม รับรางวัลด้วยนะครับ อันนี้ตอบคำถามรับรางวัล
เนี่ยค่ะ ด้านนี้ ที่จะให้